นี่โยนไปสักอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บอีกเอาอีกอ่จ้ะนี่นี่นีโอ้โหแน่แน่แน่แเมื่อกี้เห็นอะไรแบบน่าฮอมีจริงไหมโอ้โหโหปิงโอ้โอ้โอ Let's go guys sub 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 I sub yeah not sub yeah oh yeah I s u p bro Yes, love you guys. Go am gonna forest. Someone came it? Hello, all the Apartment, apartment. Oh okay, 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 okay. Many. Rush B, rush B, come B, come B. rushing rushing. Apartment. Yeah, no, no. Oh! Oh ho oh, oh, Jesus! Oh, drop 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 they drop last one a p a r m e n t last one nice guy nice GUYS yeah very nice จุ๊บลงมันดึงพ p a s <c oughs> s รอไปเนี่ย oh so many ah eddie โอ้ยปิงปิงปิง โอ้โหยากอดโอเคโอเคโอเคคผมทออันเดอร์อันเดอร์สองคนกันดอร์มีคนไปอันเดอร์มีคนไปอันเดอร์รออยู่นะเจ๊นี่ไงลาุนลุน <laughs> oh, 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 sorry, sorry, sorry. Uh, to okay. still bomb. Uh, yeah. me, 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 listen. Okay. Nice. Go. Nice. No sound at top heaven, A here. Heaven, AA, Pali เราดักมิ้รักกันนี่ไงอ๋อมีคนสมกบีหรือว่าจะหลอกเอคารฟอมิเยบรักสมกีบีบีคอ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 มากอเดี๋ยวแฟมันอ,อ,อ,นอยู่ไหนเนี่ยมิดมิดมิดวัน โอ้เจสันช็อตคือตั๊น่าイスกัสโอ้ทูมิทูมิทูม t เ o l น him นี่โยนไปสักอันหนึงเดี๋ยวเก็บเก็บอีเอาอีกอะจ้นี่นโหแน่แน่แน่เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆนอมีย อุ้ยเอาปืนพกไปอยู่แล้วนี่วะโอ้โหเอาอะไรขนาดพี่ไอ้เจ้หรือเอ้ยยืนปืนไปโยกโยกโยกอลไรเพื่อนจัดการมันต่อได้ไงสกายโอ้เจสเดี๋ยวก็หมดตีแล้วเอาสกิลบอะไรนี่แล้วเออมันหมดเวลานี่ว่าไม่ใช่ว่าหมดตี เสียตังเลยเพื่นโดนิเฮ้ยเพื่อนบินโอ้โหปิงร้อยหนึ่งโอ้โอ้เจสเสโอ้โหปิงสี่ร้อยจะฝกัไโอ้ยกระตุกแท้โอ้ยก่อนแฟชเออ สวยดีะกระตุกต่ยิงได้อยู่มันจะปีนขึ้นมาได้หคนย oh. oh, ิงดโอ้ยเจสสัสคอนเนคคอนเนคคอนเนคเฮ้ยเดเดบอม r o p คอนเนคตอร์ one m o o อนนอรนเอโอ้ยจสอีกตัวอีกตัวหายเอ้ยกระตกกระตกปิงโอ้โหวันเมวันเม Yeah. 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 Oh, nice! Yeah! Oh Jesus. Okay. Four more out to beat this shit, guys. Chill, yeah. chill, chill. Let's go. I found book okay. Oh jeez. smoke Okay. Okay guys,

Oh, I'm waiting for him. Jungle, yeah, yeah, jungle, He's low. Okay. Yeah. Nice guys. Oh, He's now. I think I can go. Two more, to my Careful one side. One more, one more, more. more, more. เดะเดะเดะแบนกำลังโอเคอยู่อะไรอยู่โอ้ยกระตุกกระตุกมาแล้วมาแล้วโอ้ยผ่านผ่านเว็บกระตุกไปก่อน Two thousand years later วางรอเลยช่อคลิปไอ้นี้ไหมอะไรช่อคลิปกระตุกกระตุกปิงเป็นพันเหมนกระตุกกระตุกก็ยังเล่นได้เหมือนมันน่าจะเซฟ โอ้ยเพื่อนสิงค์ครับแ this one สเดย์ไม่อโอ้โห 3A 3A วางวรีวางเลยครับวางเลยพี่ครับเดินเดินไปข้างหน้าหน่อยครับเดินไปข้างหน้าหน่อยครับอเอ o n าไอบีลิง one ไอบีลิงทูเลฟทูเลฟลาสุ Nice yeah thank you guys thank you GG have a nice day you too bye bye yeah สุด oh gee z oh dream and nightmares c h a e แล้วก็เอาไออันนี้แล้วกันอันนี้มีเยอะแล้ว GG เรียบร้อยติด แลวก็นะครับในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมอาจจะลงคลิป1 2ถึง,งคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เปิดเทอมแล้วนะครับช่วงที่ผมลงบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นปิดตอนปิดเทอมนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดเทอมแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะหาเวลาที่จะเล่นเคาน์เตอร์แล้วก็ลงคลิปด้วยนะครับให้คุณผู้ชมเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บายครับผมสวัสดีครับ